AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เคยโดนใครบอกเลิกไหมครับ แบบว่าอยู่ดีๆ ก็โดนเทไม่ให้เข้าใกล้ซะงั้น
โอ้โห เปิดมาซะดราม่าเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย อกหักมาหรือเปล่าคะ
<laughs> เปล่าเลยครับ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ อย่าง OpenAI ที่เคยมีดราม่าไปเทคนอื่นเขาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น ตอนนี้เหมือนกำลังโดนทำกลับแบบ เจ็บๆเลยนะ
เก้าเฮ้ย จริงเหรอคะ แรงมาก เล่าหน่อยสิคะ ปีที่แล้วเป็นยังไงและที่ว่าหนักกว่าเดิมนี่คือเรื่องอะไรคะเนี่ย
เรื่องพีคสุดๆ เลยก็คือ กลางสิงหาที่ผ่านมานี้เองครับ OpenAI เนี่ยไปยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า GPT-5 ที่จีน ปรากฏว่าโดนปฏิเสธกลับมาจ้า
ฮะ จริงดิ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกมหากาพย์ดราม่า AI ครั้งนี้กันแบบถึงแก่นเลย จากข้อมูลของ Asia Financial Uninet AI Base KD แล้วก็ This is Game Thailand ครับผม
โห น่าติดตามมากค่ะ ลุยเลย
ได้เลยครับ ย้อนไปปี 2024 ก่อนนะ ตอนนั้น OpenAI เขาประกาศตูมใหญ่เลย คือบล็อกผู้ใช้งานจากจีนไม่ให้เข้าถึงบริการแล้วก็พวกเครื่องมือ API ต่างๆ ของเขานะครับ
เอ๊ะ แต่ปกติเหมือนเคยได้ยินว่า ChatGPT ก็โดน firewall หรือกำแพงเมืองจีนบล็อกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วนักพัฒนาเขาเข้าถึงกันยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ คือที่ผ่านมาเนี้ยนักพัฒนาจีนเขาก็เก่งนะ หาทางใช้ VPN หรือที่เรียกกันติดปากว่าโปรแกรมมุดเข้าไปใช้งานได้ตลอดแหละ แต่คราวนั้นน่ะคือ OpenAI ซึ่งเป็นบริษัทแม่เลยบล็อกเองโดยตรงเลย
อ๋อ
เหมือนเดินมาปิดประตูใส่หน้าดังปั้งเลยครับ โดยเฉพาะการไม่ให้ใช้ API เนี่ยมันสำคัญมาก เพราะมันคือช่องทางให้นักพัฒนาคนอื่นๆ เอา AI ของ OpenAI ไปต่อยอดสร้างบริการนั่นนี่ได้
โห เรียกว่าปิดทางทำมาหากินกันเลยนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะแบบนี้
ก็เกิดสงครามชิงลูกค้าสิครับ เพราะเจ้าตลาดอย่าง OpenAI เหมือนประกาศไล่ลูกค้าปุ๊บ บริษัท AI จีนเจ้าถิ่นอย่างพวก SenseTime Baidu Xhipu AI เนี่ยตาโตเลย รีบออกโปรโมชั่นดึงลูกค้ากันยกใหญ่เลยครับ
โปรแบบไหนคะ
ก็ประมาณว่าย้ายค่ายมาอยู่กับเราสิ เสนอโทเค็นให้ใช้ฟรีๆ ซึ่งโทเค็นเนี้ยมันก็เหมือนหน่วยนับพลังประมวลผล AI นะครับ ปกติต้องจ่ายตังค์ซื้อนะ แถมยังมีบริการย้ายข้อมูลให้ฟรีอีกต่างหาก เหมือนค่ายมือถือแย่งลูกค้ากันเป๊ะเลยครับ
ฟังดูเหมือนจะเป็นวิกฤตของ OpenAI นะคะ แต่กลับกลายเป็นโอกาสทองของฝั่งจีนไปเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แหล่งข่าวอย่าง United ถึงกับบอกว่านี่คือโอกาสทองของ AI จีนเลยนะทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศแบบก้าวกระโดดไปเลย หลายเจ้าก็แจ้งเกิดเปรี้ยงปร้างช่วงนั้นแหละครับ
อืม แล้วเรื่องล่าสุดที่ว่าพีคกว่า ที่โดนปฏิเสธจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านี่ล่ะคะ มันยังไงต่อคะ
ครับ มาถึงเรื่องสดๆ ร้อนๆ เลย แต่กลางสิงหาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เอง OpenAI กำลังเจอปัญหาหนักอกเลยครับ คือยื่นขอจดทะเบียนคำว่า OpenAI GPT-5 แล้วก็ GPT-5 ในจีน แต่ปรากฏว่าโดนปฏิเสธรัวๆ เลยครับ
โดนปฏิเสธเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สถานะล่าสุดณวันที่ 13 สิงหาคมเนี้ยคือขึ้นว่ารอการตรวจสอบการปฏิเสธ หรือไม่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบการปฏิเสธ
อ้าว ทำไมล่ะคะ เป็นเพราะว่าชื่อ GPT มันดูธรรมดาไปแล้ว หรือว่ามันเป็นเรื่องนโยบายกีดกันของจีนหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ ตามข้อมูลจาก Rouse ที่เขาวิเคราะห์กฎหมายจีนนะครับ คือแม้จะยังไม่มีเหตุผลแบบอย่างเป็นทางการเป๊ะๆ จากสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีนหรือ CNIPA สำหรับกรณี GPT-5 โดยเฉพาะนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยการปฏิเสธในจีนมันมักจะมาจาก 2 เหตุผลหลักๆ ครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งเลยคือคำนั้นอาจจะทำให้เข้าใจผิดหรือ misleading นะครับ คือคำว่า GPT เนี่ยมันย่อมาจาก Generative Pre-trained Transformer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในวงการ AI ตอนนี้เนี่ยเขามองว่ามันกลายเป็นคำทั่วไปมาก ๆ ไปแล้ว ที่ใช้เรียกประเภทของซอฟต์แวร์แบบนี้ ไม่ใช่ชื่อที่ผูกติดกับ OpenAI เจ้าเดียวเท่านั้นแล้วไงครับ ขณะที่อเมริกาเองนะสำนักงานสิทธิบัตรหรือ PTO ก็เคยปฏิเสธด้วยเหตุผลคล้าย ๆ กันนี้มาแล้วเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ชื่อมันดังมากจนกลายเป็นคำสามัญประจำบ้านไปซะงั้น แล้วอีกเหตุผลล่ะคะ
2 คือคำนั้นอาจจะมีอิทธิพลเชิงลบ หรือ negative influence ครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมอะไรนะครับ แต่มันเป็นมุมมองด้านนโยบายที่จีนเขาค่อนข้างเข้มงวดกับการควบคุมเทคโนโลยีขั้นสูงมาก
อืม
ๆ คือ OpenAI เป็นบริษัทต่างชาติ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ถือว่าสำคัญระดับโลกเลย การจะให้สิทธิ์ใช้ชื่อนี้เป็นเครื่องหมายการค้าเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าส่งผลเสียต่อการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนเอง หรืออาจจะกระทบต่อความมั่นคงทางเทคโนโลยีของประเทศเขาได้ เขาก็เลยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ
โห เรียกว่าโดนเอาคืนแบบเจ็บแสบเลยนะคะเนี่ย อุตส่าห์สร้างชื่อมาแต่จดทะเบียนชื่อตัวเองในตลาดใหญ่เบิ้มอย่างจีนไม่ได้แบบนี้
ครับผม สรุปได้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ แต่มันสะท้อนภาพการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ดุเดือดมากๆ ระหว่างสหรัฐกับจีนนั่นเอง
แล้วกรณีเครื่องหมายการค้า GPT นี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ ว่าพอชื่อแบรนด์เราดังมากๆ จนคนใช้กันทั่วไป สุดท้ายก็อาจจะเสียสิทธิ์ในชื่อนั้นไปเองได้ เหมือนเป็นดาบสองคมของการสร้างแบรนด์จริงๆอะค่ะ
การพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ท่ามกลางความตึงเครียดด้านเทคโนโลยีกับสหรัฐที่เราก็เห็นกันอยู่
ทั้งหมดนี้ก็เลยเหมือนเป็นการผลักดันให้จีน ต้องยิ่งเร่งสร้างระบบนิเวศ AI ของตัวเองให้ครบวงจรมากขึ้นไปอีก ตั้งแต่เรื่องชิปประมวลผลไปจนถึงโมเดลภาษาขนาดใหญ่ เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกประเทศต่างชาติบีบรัด อย่างที่ Asia Financial เขาเคยรายงานไว้นั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า การที่ OpenAI เคยเทจีนในอดีต ซึ่งอาจจะมีรัฐบาลชี้นำอยู่เบื้องหลังก็ได้นะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการสกัดกั้นความก้าวหน้าของจีน หรือว่ามันกลับเป็นการกระตุ้นให้จีนแข็งแกร่ง แล้วก็พัฒนา AI ของตัวเองขึ้นมาจนน่ากลัวในระยะยาวกันแน่
โห เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆต่อไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ครับผมกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจแบบนี้ กับพวกเราสองคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ทุกวันเวลา 7 โมงเช้าที่นี่ที่เดิม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.